คุยกันก่อนเกมครับอาร์เซนอลพบกับเซบีย่าเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอาจจะเข้ารอบหลังจากจบเกมนี้ได้เลยนะครับก็อย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับเรื่องราวของการวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับรวมไปถึง เอ ไอ Striker นะครับบริษัทนำเข้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กับแบรนด์แรกที่เราเอาเข้ามาให้กับทุกท่านก็คือแบรนด์ Be Quiet นะครับเป็นแบรนด์คุณภาพจากประเทศเยอรมนีนะครับก็ใครอยากจะได้ซิงค์น้ำซิงค์ลมพัดลมระบายความร้อนคอมพิวเตอร์รวมไปถึงเคสหรือว่า power supply นะครับก็ฝากไว้กับ Be Quiet นะครับความเงียบที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพจาก เอ ไอ Striker นะครับมามาคุยกันนะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะแม่ช่วงนี้นี่ ฟืดฟัดฟืดฟักหน่อยนะครับก็ไม่สบายเล็กน้อยแต่ก็ยังมาเจอเจอกันได้กับเกมพบกับเซบีย่าในนัดที่สี่แล้วนะครับหลังจากที่เกมนัดที่สามก็เจอเซบีย่าแล้วก็เอาชนะเซบีย่ามาได้ทำให้สถานการณ์ต่างๆของอาร์เซนอลดูดีเลยทีเดียวนะครับถึงตอนนี้ก็มีอยู่หกคะแนนถ้าเกมนี้ชนะเซบีย่าได้แล้วก็อีกคู่หนึ่งลองไม่เรียกว่าผลเป็นใจนะครับลองชนะ ทีมอย่าง พี เอส วี ได้อย่างเงี้ยก็จะเข้ารอบเลยนะครับอาร์เซนอลก็ต้องลุ้นกันว่าจะเข้ารอบในเกมวันนี้ได้เลยหรือเปล่านะครับไปเช็คความพร้อมกันหน่อยนะครับความพร้อมของอาร์เซนอล จากการให้สัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้านะครับอาร์เตต้านี่ก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าตอนนี้สภาพทีมก็ไม่มีกาเบรียลเชซุสที่ยังเจ็บอยู่ขณะที่มาร์ตินโอเดการ์ดยังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับก็ต้องลุ้นกัน เรียกได้ว่าวันต่อวันเลยแหละว่าจะกลับมาลงสนามช่วยทีมได้หรือเปล่าแต่ว่าโอเดการ์ดเองก็มีชื่อติดทีมชาติด้วยเหมือนกันนะครับทีมชาติ ของ นอร์เวย์ที่จะลงเล่นในช่วงฟีฟ่าเดย์มีชื่อโอเดการ์ดดังนั้นก็ต้องรอดูสภาพความฟิตนั่นแหละว่าสุดท้ายแล้วเกมกับเซบีย่าจะลงได้หรือเปล่านะครับนอกจากสองคนนี้ที่ ให้สัมภาษณ์นะครับมีข่าวหลุดออกมาจากนักข่าววงในของอาร์เซนอลเหมือนกันว่าเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับกองหน้าที่ตอนนี้เหลืออยู่คนเดียวแหละสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์นะครับความจริงก็มีปัญหาการต่อเนื่องมาตั้งแต่เกมเจอกับนิวคาสเซิลแล้วดังนั้นเกมนี้อาจจะลงสนามไม่ได้อีกคนหนึ่งนะครับก็นอกเหนือจากนั้นคนที่เจ็บยาวไปก่อนนั้นนี้พวกโทมัสปาเตอะไรก็ยังไม่พร้อมและการจัดทัพของอาร์เซนอลผมว่าถ้ามีข่าวว่าเอเคเทียไม่พร้อมแบบนี้ก็ไม่น่าที่จะได้ลงสนามเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้ถามว่า ดูเหมือนอาร์เซนอลก็ก็ดูเหนือกว่าเซบีย่าเยอะแหละดังนั้นใครที่ไม่พร้อมใครที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ผมว่าอาร์เตต้าจะไม่ใช้นะครับไล่เรียงจากประตูดาวิดรายาก็ยังคงจะได้เป็นประตูมือหนึ่งต่อไปนะครับแนวรับ นักเตะอย่าง คู่เซนเตอร์เนี่ยผมว่ากาเบรียลหรือว่าซาลิบาอาจจะมีใครคนหนึ่งได้พักนะครับแล้วก็สลับให้คิวิออลงเล่นบ้างในขณะที่ซิเชนโกน่าจะได้กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงนะครับในขณะที่ทางขวาก็น่าจะเป็นเบนไวท์ตรงกลางเนี่ยโอ้โหช่วงหลังจอร์จิโญ่เล่นหลายๆเกมแล้วนะครับผมว่าเกมนี้อาจจะสลับมาเป็นเดแคนไรท์ลงเล่นเป็นกลางรับแล้วอีกคนหนึ่งก็อาจจะให้ไคฮาวเวตนะครับตัวรุกผมหวังว่าจะได้เห็นฟาบิโอวิเอร่ามาเล่นเป็น playmaker นะครับส่วนตัวด้านข้างบุคโยซาก้ารวมไปถึงกาเบรียลมาร์ติเนลลี่พร้อมแล้วก็กองหน้าตัวเป้าก็เชื่อว่าจะขยับเอาเลโดทอสซามาเล่นในเกมนี้นะครับคราวนี้เซบีย่าเองภาพรวมของพวกเขาก็ช่วงหลังเกมดีขึ้นเลยครับก็ถือว่าแพ้ทีมอื่นยากเลยทีเดียวก็มีแพ้อาร์เซนอลในเกมที่เจอกันนัดที่แล้วนี่แหละแล้วก็ในลีกล่าสุดเหมือนว่าจะเสมอกับเซอาเสมอกับเซลตาบีโก้มานะครับช่วงหลังเนี่ยถ้าจะแพ้ก็มีแพ้อาร์เซนอลแล้วก็มีแพ้บาร์ซ่าเท่านั้นเองนะครับสำหรับเซบีย่านะครับ พูดถึงเกมนี้แน่นอนนะครับอาร์เซนอลเกมแรกที่ไปเล่นบ้านเซบีย่าเนี่ยเราก็เห็นหลายๆอย่างว่าอาร์เซนอลก็ถ้า ดูถึงรูปเกมพอนำแล้วก็ถอยลงมาเล่นเกมรับเนี่ยก็ทำให้เซบีย่าเองอาจจะกดดันจากลูกโด่งจากบอมเข้าใส่แต่อาร์เซนอลก็ก็ยังทำได้ดีนะครับถ้ามองถึงภาพรวมผมว่าอาร์เซนอลเนี่ยดูดีกว่าเซบีย่าเพียงแต่ว่า ผู้เล่นที่ลงไปเนี่ยวันนี้จะโชว์ฟอร์มกันได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมอยากให้จับตามองผู้เล่นในแผงเกมรุกโดยเฉพาะ คนที่จะมาเล่นแทนโอเดการ์ดเราเห็นแล้วนะครับในเกมเจอกับนิวคาสเซิลว่าการให้ผู้เล่นอย่าง จอร์จินโญ่ผู้เล่นอย่างเดแคนไรท์แล้วก็รวมไปถึงไคฮาวเวิร์ดลงสนามพร้อมกันสามคนเนี่ยผมว่า บางครั้งบางทีโดยเฉพาะคนที่เล่นเป็น playmaker เนี่ยมันไม่มีศักยภาพที่จะปั้นเกมได้นะครับไคฮาวเวิร์ดเองก็ไม่ได้เป็น playmaker ในแบบที่อาร์เซนอลต้องการ playmaker แบบที่อาร์เซนอลต้องการคือ playmaker ในสไตล์ของ มาร์ตินโอเดการ์ดแต่ผมมองว่าศักยภาพของฟาบิโอวิเอรามีความเป็นไปได้ครับที่จะเล่นเป็น playmaker ในแบบที่ มาร์ตินโอเดการ์ดเล่นได้ดังนั้นผมเลยมองตรงนี้นะครับผมว่ามันน่าจะมีส่วนกับการได้เห็นพัฒนาการของทีมด้วยว่าเออถ้าเดแคนไรท์เล่นกลางรับได้แล้วก็ไคฮาวเวิร์ด เล่นได้แบบมีความขยันมีความมุ่งมั่นในแบบที่เจอกับนิวคาสเซิลผมว่า พอมีวิเอร่ามันเล่นเป็น playmaker เนี่ยทุกอย่างมันน่าจะโอเคขึ้นรวมไปถึงถ้าจะมองอีกแบบอีกอีกมุมหนึ่งเลยก็คือว่าอ่ะให้ไคฮาวเวิร์ดไปเล่นเป็นกองหน้าเลยแล้วก็ใส่ตัวรุกลงมาเพิ่มหน่อยอาจจะเป็นทางวิเอร่ารวมไปถึงเอ่อทางด้านของทอสซา มาเล่นร่วมกันตรงกลางเลยก็เป็นได้ก็เป็นอีก สองสาม แท็กติกนะครับที่ต้องรอดูว่าอาร์เซนอลจะจัดแบบไหนแต่ดูจากภาพรวมต่างๆแล้วผมก็ยังบอกว่าอาร์เซนอลยังเป็นทีมที่ดีกว่าเซบีย่าเยอะนะครับจะมีการสลับหมุนเวียนผู้เล่นบ้างบางตำแหน่งแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ยังเชื่อว่าน่าจะผ่านไปได้ในเกมนี้แหละเพราะว่าดูจากขนาดของทีมแล้วเนี่ยอาร์เซนอลถ้าเปลี่ยนสำรองเอามาเล่นก่อนแต่ว่ายังมีพวกตัวหลักถ้าเผื่อเหลือเผื่อขาดก็พวกแนวรับตัวจริงก็พร้อมที่จะลงมารักษาสกอร์รวมมาถึงลงมา เน้นเกมรัดกุมให้มันทำได้ดีอย่างเงี้ยกลับกลายเป็นเซบีย่าซะอีกที่ก็ต้องพยายามเร่งจังหวะของเกมนั่นก็จะเข้าทางอาร์เซนอลนะครับที่ถือว่าด้วยคะแนนที่มีถึงหกคะแนนมาแล้วจากสามเกมแรกทำให้เล่นได้สบายขึ้นในเกมนั้นนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามฝากลุ้นฝากเชียร์กันด้วยนะครับดูแล้วอย่างที่บอกไปผมบอกว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับอาร์เซนอลน่าจะผ่านเซบีย่าได้ไม่ยากครับ